โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ไอ้เชี่ยอะไรวะ Cookie Run Tower Adventure นะครับผมโทษทีครับพอดีลืมชื่อเกมกระทันหันนิดหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโหมด raid นะครับผม เป็นโหมดที่เราต้องมาหาของกับเพื่อนนะครับหรือว่าเราจะกดโซโล่ก็ได้นะครับผมมันก็จะได้ เศษมาใส่ตัวละครเรานะครับผมมา เดี๋ยวเรากดด่าน2กันเลยเพราะพลังเรามีแค่นี้นะครับมีแค่10,000นะ นี่ครับมันก็จะทำการสุ่มให้เรานะครับผม มาเจอห้องแล้ว <coughs> ก็บางด่านนะครับใครที่ใช้ ทีม damage 4คนอาจจะแพ้นะครับผมบอกเลย ก็ต้องมีตัว support ด้วยนะ มา <coughs> อันนี้กด skip เลยชิวๆ โอเค หลบหลบร้อยครับหลบร้อยช็อตนี้หลบร้อยมาดิ อันนี้หลบก่อนโอเคสวย มาฟันหลังแม่งเลย ถึง cutscene แล้วไอตัวยิงปืนออกมาแล้ว อันนี้เวลามันเล็งเราเราต้องไปหลบข้างหลังมันนะ มันจะได้ยิงไอตัวบอสตรงนี้นะ หลบก่อนหลบก่อนสวย เนี่ยอย่างเช่นมันเล็งเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนไปหลบข้างหลังนะครับ อันนี้คือเพื่อนเล่นเป็นนะ อันนี้หลบก่อนครับ โอเค อุ้ย เอาเรื่องจัดเอ้ยมาเล็งผมครับมาเล็งผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรอะโอเคสวยอันนี้คือดาวนะครับผมอันนี้คือมันดาวแล้วเราตีฟรีเลยครับ ใส่นวมมันใส่นวมมัน อุ้ยอติว่าวเหรอวะไม่น่าว่าวมั้ง เห็นได้ว่าถ้าเพื่อนเอาเราเอาตัว support มานะผมเราตีโคตรง่ายเพราะว่าเราจะมีเกราะอยู่ตลอดแล้วเราสามารถแทงมันได้เลย โอเค ไหวชิวนะอันเนี้ยหลบก่อน โอ้ยใช้เวลาตีนานมาก โอเคครับบอสมาอีกแล้ว เราครับ โอเคสวย นี่ไงมาเล็งเพื่อนอีกแล้ว เออสวยเพื่อน เฮ้ยโดนใบโอ้โหโดนตันนะ มา มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วครับ ลุมมันลุมมันเพื่อนเพื่อนลุมมันเพื่อน เฮ้ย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 เชี่ยอย่าติดดิอย่าติดดิเฮ้ย ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็โดนพวกเราลุมกระทืบนะครับไอ้บอสปัญญาอ่อน มันก็โดนพวกเราไปนะครับผม เรามาดูว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ ฮึบ ก็เกมที่เรียบร้อยก็สมกับฉายาที่แบบว่าเกลือนะครับ <coughs> โอเคครับเรามาดูกล่องตาที่สองว่าเราจะได้อะไร มา โอ้ โอ้โหแล้วได้คนเดียวด้วยอุ้ยไอ้ที่นั่นกล่องม่วงโอ้โห โอ้โหดูกูดิทำไมกูเกลือจังวะ <laughs> ทุกคนมา ฮึบโอ้กู อีกแล้วเหรอโอ้กูโคตรเกลือเลยเหี้ย โอ้ กูกล่องธรรมดา3ตาแล้วนะว่าเรา จะได้อะไรนะครับ ปั๊บโอเคเป็นกล่องเดียวขอบ้างเฮ้ยใครวะกู โอ้ โอ้อาวุธเขียว โอ้ โอ้อาวุธเขียว ก็เกลืออีกแล้วท้ายนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับผม มา ฮึบกล่องดีครับกล่องดีฮึบของม่วงครับของม่วงครับ มึงก็มาดิกูก็ได้ของม่วงเหมือนกัน โอ้ในที่สุด <coughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมเราได้ของม่วงมาทินทุยมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม <coughs> ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ใครที่อยากเล่นกับผมก็อย่าลืม add ผมมาแล้วกันนะครับผมและคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเผื่อผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับโอเคครับมาเจอกันคลิปหน้าครับแล้วก่อนทุกคน เจอกันครับผม โชคดีครับฟู่ <coughs>